สร้างตัวตนแบบนี้ทำให้มีคนสนใจแล้วก็สะดุดตา แล้วก็สามารถที่จะดึงลูกค้าได้เยอะเลยนะครับ นั่นก็คือการที่คุณเนี่ยอยู่ตามนอกสถานที่บ้างครับในบางครั้ง บางครั้งเนี่ยเวลาที่คุณนั่งอยู่กับบ้านอยู่กับสำนักงานเนี่ยมันทำให้ลูกค้าคุณอาจจะรู้สึกอึดอัดบางครั้งเราก็จำเป็นต้องอยู่ข้างนอกบ้างนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่คุณไปเที่ยวไหนไปร้านอาหาร ไปแหล่งท่องเที่ยวต่างๆ ก็สามารถที่จะอัดคลิปวิดีโอเก็บไว้ได้ครับเหมือนตอนนี้ที่โอป้าอยู่ริมโขงครับตอนนี้อยู่ที่อำเภอท่าบ่อนะครับวันนี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อเราอยู่นอกสถานที่แล้วบางครั้งเนี่ยลูกค้าก็ต้องการการ relax บ้างนะครับ TikTok เนี่ยเป็นแพลตฟอร์มที่พิเศษอย่างหนึ่งคือ เขาชอบอะไรที่ entertain และมี story ครับแล้วก็เป็นสิ่งที่สะดุดตาและน่าสนใจครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าคุณทำคลิปแบบนี้ก็สามารถดึงดูดสายตาคนดูได้นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญข้อต่อมานะครับก็คือ TikTok เนี่ยชอบอะไรที่เป็นความรู้ครับเขาสนับสนุนมากครับโดยเฉพาะเวลาที่เราใส่นะครับแฮชแท็ก TikTok แนะแนว TikTok ยูนินะครับก็จะทำให้คลิปของเราถูกผลักดันได้อย่างมาก ธุรกิจนะครับถ้าเกิดว่าคุณทำยกตัวอย่างคุณทำเกี่ยวกับคอลลาเจนก็แล้วกัน คุณสามารถบอกปัญหาได้ไหมว่าทำไมคนถึงจำเป็นต้องกินคอลลาเจน เช่นปวดเข่าผิวสวย หรือว่าผิวหมอง หรือว่าอยากจะสุขภาพร่างกายแข็งแรง คุณสามารถเล่าถึงปัญหานี้ได้ไหมครับ หรือสมมติว่าคุณทำเป็นรถใช่ไหมครับ คุณขายรถมือหนึ่งมือสองหรือเป็นเต็นท์รถเนี่ย คุณสามารถบอกในสิ่งที่คนอื่นเขาคาดไม่ถึงได้ไหมครับ เช่น ถ้าเกิดว่าคุณไปซื้อรถมือสองเนี่ยคุณต้องระวังอะไร อันนี้เป็นต้นนะครับ เพราะฉะนั้นคุณสามารถเล่าแบบนี้ได้ไหม ถ้าเกิดว่าคุณสามารถทำแบบนี้ได้นะ ไม่ว่าจะเป็นความรู้ หรือบางครั้งคุณอาจจะอัดนอกสถานที่บ้าง มีการ entertain บ้าง มีการเล่าเรื่องชีวิตคุณบ้าง แบบนี้ TikTok ชอบนะครับ และถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยเป็นตัวของตัวเองด้วยนะครับ ก็จะสามารถทำให้คลิปนั้นเนี่ยมันดูน่าดูอ่ะ คือเหมือนกับเขาได้ไปเที่ยวกับคุณเนี่ย มันตอนนี้คุณได้ไปเที่ยวกับโอป้าเห็นไหมครับ เหมือนกับคุณได้ไปเที่ยวกับโอป้าเลย คุณก็จะเห็นแบบโค้งอยู่ข้างหลังนี้ครับ ซึ่งเป็นบรรยากาศที่ดีมากๆ ก็พาแม่กับป้ามาทำบุญนะครับ ที่จังหวัดหนองคาย ตอนนี้อยู่ที่ท่าบ่อมาแวะกินข้าวที่ร้านแลโขงนะครับ เห็นไหมบรรยากาศดีๆทั้งนั้นเลยนะ อันนี้ก็เป็นริมโขง ซึ่งตอนนี้ฝั่งประเทศลาวเนี่ยก็แบบน้ำโขงแห้งมากนะครับ นี่แหละครับก็เป็นตัวอย่างหนึ่งที่โอป้าทำให้คุณดูว่าเราทำคลิปจากเรื่องราวที่เราใช้ชีวิตเถอะนะครับ แล้วก็อาจจะแทรกความรู้ที่เป็นสาระ แล้วก็แทรกความบันเทิงบ้างนิดหน่อยนะครับ แบบนี้คนชอบ ใครเห็นว่าเป็นประโยชน์พิมพ์ให้หน่อยครับว่าเป็นประโยชน์ สวัสดีครับ